ท่านประธานครับ มันสะเทือนสถานวงการข้าราชการของประเทศไทย
เงินจำนวนมหาศาลที่คนร้ายซึ่งบุกเข้าปล้นบ้านปลัดคมนาคมในคืนวันแต่งงานของลูกสาวกลายเป็นผลสะเทือนเข้ามายังวงการการเมืองโดยพลัน เมื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีอภิปรายในสภาว่าเงินจำนวนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการทุจริตการก่อสร้างรถไฟฟ้าเพราะกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพรรคภูมิใจไทยที่มีนายโสภณ สารัมเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงและปลัดสุพจน์เองก็ก้าวขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงในสมัยที่นายโสภณเป็นรัฐมนตรีหลังเป็นลูกหม้อกระทรวงคมนาคมในสังกัดกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทมาตั้งแต่รับราชการทำให้วันนี้นายโสภณต้องลุกขึ้นมาชี้แจง
แล้วอย่างที่ผมเรียนไอ้สีต่างๆที่พูดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในยุคเราเลย ไอ้แดงสองแดงก็ไม่ได้อยู่ในยุคเราเลยมันมาสร้างในยุคเราแต่เขาเซ็นในยุคก่อน ทั้งหมดนี่คือการจัดละครขึ้นมาเพื่ออย่างกลบเกลื่อนกระแสก็อย่างที่ผมเรียนแล้ว ส่วนที่น้องก็ถามว่า เป็นการเช็คบิลเนี่ยทำไมผมไม่ตอบ เพราะผมไม่มั่นใจ เพราะผมตอบทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับก็พร้อมชี้แจงทุกเรื่องอยู่แล้ว ฉะนั้นยินดีที่จะให้ตรวจสอบ
และตามหลักการบริหารงานกระทรวงเจ้ากระทรวงกับปลัดกระทรวงต้องเป็นผู้ที่ทำงานเข้าขากันเพื่อการบริหารงานอย่างคล่องตัวและต้องเป็นผู้นำเสนอนโยบายขั้นสุดท้ายให้กับรัฐมนตรีจนทำให้นายโสภณและนายสุพจน์ถูกดึงมาเกี่ยวโยงกันจนยากจะปฏิเสธแม้แต่เรื่องการพบเงินจำนวนหลายพันล้านในบ้านของนายสุพจน์เอง
ให้เขาตัดสินก่อน ให้ระเบียบกฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่ขณะนี้เขาตัดสินก่อน ถ้าเขาตัดสินยังไงท่านปลัดผิดท่านก็ต้องผิดมันไม่มีเป็นอื่นอยู่แล้วท่านไม่ผิดท่านก็ไม่ต้องผิดรับผิดมันไม่มีเป็นอื่นอยู่แล้วแต่วันนี้มาสร้างจนท่านเสียหายไปแล้วคนเชื่อไปแล้ว
มันมีการรับเงิน จาก รถไฟสายสีเขียวแล้ว ก็โกรธ โกรธใครผมไม่บอก ใครรับไม่บอก ไม่ได้กลัวถูกฟ้อง แต่พูดในนักข่าวติดตาม
และจากบัญชีทรัพย์สินหนี้สินรัฐมนตรีของปปช.ที่ถูกเปิดเผยพบว่านายโสภณ สารัมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในช่วงรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพ้นจากตำแหน่งวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง สอง ปี แปด เดือน ทำให้เมื่อพ้นจากการรับตำแหน่งนายโสภณมีทรัพย์สินอยู่ สิบสี่ล้านสามแสนกว่าบาทขณะที่มีหนี้สินพ้นจากตำแหน่ง สามล้านสามแสนกว่าบาทจะเห็นได้ว่า สอง ปี แปด เดือนของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผ่านไปนายโสภณมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น สองล้านสามแสนบาทเท่านั้น
สิ่งที่ ผมเรียนว่า ในชีวิตการเป็นรัฐมนตรีสองปีผมบอกว่าผมไม่มีแผลอะไร แล้วใครเมื่อผมมั่นใจตัวเองนี่ ผมก็ยินดีที่จะได้รับการตรวจสอบอย่างที่ผมปฏิบัติมา
โครงการที่ต้องผ่านการพิจารณาของกระทรวงเกรด เอ อย่างกระทรวงคมนาคมแต่ละปีได้รับการจัดสรรงบประมาณมหาศาลโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทรวงคมนาคมได้รับการจัดสรรงบประมาณกว่า หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อรองรับงานก่อสร้างต่างๆที่ต้องให้เอกชนเข้ามาประมูลงาน ดังนั้นข้อมูลเงินพันล้านบาทในบ้านปลัดกระทรวงคมนาคมน่าจะยังคงมีมูลแต่ความจริงจะปรากฏมากน้อยเพียงใดต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการเพราะหากย้อนหลังดูเฉพาะในการทำหน้าที่ตลอด สอง ปีของกระทรวงคมนาคมภายใต้การดูแลของนายโสภณมีเรื่องอยู่ในขั้นตอนการไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ถึง สี่ เรื่องยังคงไร้ความชัดเจนหรือเอาผิดใครได้